ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็น blank gun ปืนเสียงเปล่าจากค่าย KUZEY นะครับเป็น KUZEY โมเดล หนึ่งเก้าหนึ่ง size compact ลำกล้อง สี่ นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น marking นะครับ Colt Mark IV Series แปดสิบ มีรูปสัญลักษณ์ม้าตัวนี้นะฮะเป็น marking แบบร่องลึกนะครับตัวปืนก็จะเป็นสี smoke นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าสี smoke นะวัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยน้ำหนักอยู่ที่กิโลกว่านะครับจะมี grip ตัวนี้นะครับที่เป็น grip ไม้แท้นะฮะลายข้าวหลามตัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่าสวยมากนะฮะตัวนี้จะมีบูทลำกล้องนะครับไกด์ปลั๊กนะฮะพวกตัวแขวนสไลด์นะครับตัวไกนะ safety นะครับหลัง on นกสับอะไรพวกนี้จะเป็นสีเงินเงานะครับตัดกันกับตัวปืนที่เป็นสี smoke มีส้นแม็กแบบนี้มาให้นะครับเวลากด magazine นะครับกดปุ่มปุ๊บนะครับ magazine ก็จะพุ่งออกมานะฮะตัวนี้ magazine จะเป็นสีเงินเงินโครเมียมนะครับเหมือนกันกับตัวของตัวไกนะครับต่างๆเนี่ยสวยมากนะครับมีลาย serration ข้างหลังนะครับสำหรับขึ้นสไลด์ได้ง่ายนะมี marking KUZEY เก้าหนึ่งหนึ่ง เอส เอ็กซ์ นะครับ Made in ตุรกีศูนย์เล็งด้านหลังมีมาให้นะครับลำกล้องก็จะเป็นสีเงินเงานะครับมีลายตรงนี้นะครับเป็น serial number นะครับ serial number ของตัวปืนมีทั้งตัวสไลด์นะครับแล้วก็ลำกล้องปืนต้องเป็นอันเดียวกันนะ serial number เดียวกันมีขอล้างปลอกตรงนี้มาให้นะครับผมตัวปืนนะครับเวลายิงหมดแล้วก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับโชว์ในส่วนของช่องคัดปลอกแบบนี้นะฮะอ่าด้านหลังก็จะเป็นห้องเข็มนะครับเข็มตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กแท้นะฮะด้านหน้าจะเป็นรังเพลิงนั่นเองนะครับเวลาปลดสไลด์ลงกดตรงนี้นะครับกดสไลด์ลงนะอ่าเวลาจะเข้า safe นะครับนกสับต้องง้างแบบนี้ก่อนเวลาเข้า safe แล้วกดหลัง on เหนี่ยวไกปืนไม่ทำงานนะครับเอา safe ลงเหนี่ยวไกปืนไม่ทำงานนะครับต้องกดหลัง on พร้อมกับเหนี่ยวไกแบบนี้นะครับ safety มีทั้งซ้ายและขวานะครับคนที่ถนัดซ้ายก็ขึ้นจากฝั่งนี้ได้เช่นกันนะฮะ ลำกล้องของตัวปืนนะครับตัวนี้ลำกล้องตันนะใช้กับกระสุนแบงค์กันแบบนี้เท่านั้นนะครับกระสุนแบงค์กันก็จะไม่มีหัวกระสุนนะครับมีทั้งปลอกเงินนะฮะแล้วก็ปลอกทองแบบนี้นะมีเสียงเปล่าที่ดังสมจริงนะครับผมแล้วก็เวลายิงเสร็จนะครับมันจะมีเขม่าค่อนข้างเยอะก็แนะนำนะครับใช้เป็นน้ำยาทีบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับในการล้างปืนนะไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมนะครับล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าดินปืนได้ก็คือสามารถล้างปืนจริงได้นะฮะไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์ก็คือสามารถฉีดได้ทั้งกระบอกเลยนะครับป้องกันสนิมนะมีผ้าแถมไปให้ใช้ร่วมกันกับแส้ทำความสะอาดนะครับในการขัดถูลำกล้องต่างๆนั่นเองนะฮะโอเคอุปกรณ์แนะนำก็มีประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆเนาะปืนรุ่นนี้ตอนนี้ก็ยังมีของอยู่นะครับเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ